เตรียมตัวนะเลมอนเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะเลมอนเตรียมตัวนะนี่นะเลมอน1 2 3เลมอนเตรียมตัวนะ เลมอนเตรียมตัวนะ1 2ไปเลย เร็ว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 
เพื่อนๆวันนี้เราจะมาเล่นบอล EP น่าจะหลาย EP แล้วแต่ว่าวันนี้จะมีแขกรับเชิญมาใหม่
มีแขกรับเชิญมาใหม่เหรอครับ
ใช่
แขกรับเชิญอะไรครับ
เป็นหมาเหมือนกัน
เหรอ
ชอบเล่นกับไอ้ปูมากชอบกัดตูดไอ้ปูมาก
เหรอ
แบบวิ่งกัดตูดแบบนี้เลย
เหรอ
แต่ยังไม่มาเพื่อนๆเลยสักแป๊บ
อันนี้วันนี้มีดารารับเชิญใช่ไหม
ใช่ ดารารับเชิญคืออะไร
เดี๋ยวมีแขกรับเชิญใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวรอมารอลุ้นกันว่าใครนะ
เฮ้ไปกันเลย
ปูนรอให้โยนอ่ะ เลมอนวิ่งกันแล้ว <laughs> แบงบอลเนี่ย แบง เล่นบอลเนี่ย เร็ว ไม่ฟังโดนตีนะไม่ฟังโดนตีนะไม่ฟังโดนตีนะไปเลยกลับไปเลยไปเล่นบอล ไปเล่นบอลเลยไปเล่นบอลนู่นน่ะ ไปนายบอลให้แปงดิ เอาไว้แปงดิแปงเอาบอล นี่เปิดตัวเลมอนนี่ เลมอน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 เอาวิ่งกัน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 เร็ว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 เอาวิ่งกันวิ่งกันวิ่งกัน วิ่งกัน แมว โอ้ก็เรียกเลมอนดิ โป้นไปโยนให้เลมอนวิ่งเล่นเลย โรนลโดแต่บอลเหรอ รู้จักวันนี้ที่พ่อสั่งไว้ เลมอนเตรียมตัวทำท่านะเลมอน1 2ไปเลย เอ้ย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  โอ้ย อะไร เอาใหม่เอาใหม่เป็นนายยนใหม่เป็นนายยนใหม่ เอาเป็นนายยนใหม่ เอาเป็นนายยนใหม่เลมอน
ของพ่อว่า
เลมอนเต็มตัวเลมอนเต็มตัวเลมอน อ้าวเตรียมพร้อม หนึ่ง สอง ไปเลยอ้าว เลมอนบอกยังไม่เตรียมตัวเลย นี่บอลใหม่แปงอันนี้บอลใหม่แปง แปง แปงอันนี้บอลใหม่ นี่อันนี้แปงดูนะแปงดูแปงนี่นี่ นี่เร็วเร็วเร็วแปงมา อ่ะคุณวางคุณวาง คุณวาง เลมอนเตรียมตัวนะ เลมอนเตรียมตัวนะ หนึ่ง สอง ไปเลย เร็ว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  อ้าว รอเดี๋ยวจะร้องมั่ง โยนใหม่โยนใหม่ถอยน้องโยนถอยน้องโยน ถอยน้องโยนหนึ่ง สองสามเฮ้ย ให้น้องโยนใหม่ถอยถอยน้องโยนก่อนเอาถอยน้องโยนปูนถอยน้องโยน วางวางก่อนวางก่อน เอาวางก่อนเอาวางก่อนลูกเร็ว เอาวางแล้วนะ วางแล้วถอยวางแล้วถอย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 วางแล้วถอยเอาถอยแล้วอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามานับหนึ่งสอง ไป เก่งมาก เอาเร็ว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  อ่ะพ่อโยนให้ พ่อโยนให้นะเลมอนเลมอนเต็มตัวนะเลมอนเลมอนเต็มตัวเลมอนเอาไปแล้วหนึ่งสองเจิม ปูนไม่แรงไม่หมดเลย
เพื่อนๆ เราจะไปแนะนำเลมอนกันว่า เลมอนเขาทำยังไง
สัมภาษณ์เลมอน นี่นะครับ เลมอนนะครับเพื่อนใหม่เปียกปูนนะครับเลมอนสัมภาษณ์หน่อยไปนาสัมภาษณ์หน่อยยืนสัมภาษณ์เลยดิ สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลมอน สัมภาษณ์เลมอนเร็วเร็ว สัมภาษณ์เลมอนพูด
ตอนนี้เลมอนทำอะไรอยู่
อ๋อเป็นตอนนี้หาหญ้ากินอยู่ครับ หาหญ้ากินอยู่ครับ ยังไงต่อ ยังไงต่อ ระวังเหยียบขี้นะตรงเนี้ย
แล้วเลมอนชอบเล่นกับใครมากที่สุด
ชอบเล่นกับเปียกปูนครับไล่กัดตูดเปียกปูนครับ ไงต่อไงต่อ
แล้วเลมอนมีพ่อชื่ออะไร
มีชอบชื่อลุงน้ำครับ เยี่ยวก่อนเลมอนเยี่ยวก่อน
เลมอนขอเยี่ยมก่อน
เตรียมตัวนะเลมอนเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะเลมอนเตรียมตัวนะนี่นะเลมอนหนึ่งสองสาม <laughs> รู้มันรู้เวลาแล้วมันจำ รู้ <laughs> หาที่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 